เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆกันก่อนนะครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามสำหรับบรรยากาศการแข่งขันนะครับ swat challenge 2023 กันหน่อยวันนี้อย่างที่บอกกันไป เดินทางเข้าสู่วันที่ 3 ผ่านไปแล้ว
ครับ
3 stage นะครับหรือว่า
อืม
3 ด่าน ส่วน 2 วันที่ผ่านมานะครับทางด้านของพลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนท่านก็ได้มีการลงพื้นที่ไปชมการแข่งขัน swat challenge 2023 ใน stage ที่ 2 นะครับพร้อมกับให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น stage ที่ 3 ชื่อว่า Officer Rescue โดยทีมหนุมานเนี่ยไร้แรงกดดันนะครับ สามารถโชว์ฟอร์มสุดเก๋าชนะ 2 stage รวดก็ต้องบอกว่าเก่งมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับซึ่งทางทีมหนุมานเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่ได้คาดหวังแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ
เนี่ยฮะพาคุณผู้ชมย้อนไปเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ท่านได้ลงพื้นที่ไปชมการแข่งขัน swat challenge 2023 ใน stage ที่ 2 นะครับ และได้เดินทักทายให้กำลังใจผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อ POLICETV ท่านบอกว่าบรรยากาศ 2 วันที่ผ่านมาค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียว เพราะว่าตำรวจเนี่ยตื่นตัวมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆ
อื ม
วัตถุประสงค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จัดการแข่งขัน swat challenge หรือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ก็เพราะเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับทุกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทุกกองบัญชาการได้มีประสบการณ์ ซึ่งสามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้กับภารกิจจริงของแต่ละพื้นที่นะครับ เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ แน่นอนนะครับว่าก็จะเกิดความชำนาญ เพราะว่าส่วนใหญ่หน่วยปฏิบัติการพิเศษณปัจจุบันก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆ แล้วก็การได้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งก็ถือว่ามาหาประสบการณ์ที่ดี และทางตัวเด็กหรือว่าบุคลากรรุ่นใหม่นี่นะครับ แน่นอนว่าก็มีความตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างดี หน่วยปฏิบัติการพิเศษมันก็ต้องพิเศษจริงๆ ท่านบอกแบบนี้นะครับต้องมีการชำนาญในเรื่องของการใช้อาวุธปืน แล้วก็มียุทธวิธีที่มีความชำนาญ ที่สำคัญก็คือตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่เองก็ต้องปลอดภัยตามแบบภารกิจ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้ หลังจากนี้ตนมีแนวคิดนะครับว่าจะจัดแข่งขันภายในหน่วยตำรวจตระเวนชายแดน หรือว่าตชด.ด้วยอันนี้น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็จะมีการผลักดันให้ทุกหน่วย จัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นมา ซึ่งอย่างน้อยก็จะเป็นการช่วยบูรณาการในหน่วยพื้นที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือนั่นเองครับ
ครับ
จากช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนท่านขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยที่ติดตามการแข่งขันของเราซึ่งก็เป็นการพัฒนาศักยภาพกองกำลังของหน่วยที่มีหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับแต่ละหน่วยแล้วก็เป็นหน่วยนอกด้วยอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันท่านก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการให้หน่วยนอกเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย
อืม ครับ อืม
จาก 17 ทีมก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นั่นเองครับ
ครับ อืม
ทีนี้สรุปผลการแข่งขันกันสักนิดนึงนะครับวันนี้วันที่ 3 กับ stage ที่ 3 ที่ชื่อว่า Officer Rescue ทีมหนุมานจากกองปราบยังคงเก๋านะครับคว้าชัยชนะไปใน stage ที่ 3 ส่วนรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ตกเป็นของทีมแดนไทย 54 จากตำรวจภูธรภาค
อืม
9 และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมคอมมานโดจากกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษก็แสดงความยินดีกับทุกๆทีมด้วยละกันครับ
ครับ
ก็ คึกคักบรรยากาศ
โอ้
ตำรวจมี การตื่นตัว มุ่งมั่นที่จะ เข้าร่วมการแข่งขันครับจริงๆวัตถุประสงค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการจัดการแข่งขัน SWAT Challenge หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ย ก็เพื่อ เป็นการเพิ่ม ศักยภาพให้กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของทุกกองบัญชาการ ได้มีประสบการณ์ เอาไปใช้กับการปฏิบัติภารกิจจริงของแต่ละพื้นที่เมื่อเจอเหตุการณ์ ที่จะต้องใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาก็จะเกิดความชำนาญ เพราะส่วนใหญ่ก็เด็ก ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษของแต่ละหน่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กใหม่ๆซึ่งก็ถือว่ามา หาประสบการณ์แล้วเด็กก็มีความตั้งใจนะหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ย มันจะต้องพิเศษจริงๆนะพิเศษก็จะต้องมีความชำนาญในเรื่องการใช้ ยุทธวิธีการปฏิบัติการใช้อาวุธปืนเนี่ยต้องมีความชำนาญ ที่สำคัญคือตัวเองต้องปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ก็มันจะต่อยอดได้อย่าง เดี๋ยวผมก็มีแนวคิดว่าจะจัดภายในหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนแข่งขันให้หน่วยปฏิบัติทุกหน่วย จัดชุดจะต้องตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นมา อย่างน้อยๆก็ ช่วยเป็นการบูรณาการกับหน่วยตำรวจในพื้นที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือตำรวจครับก็ฝากถึงน้องๆ ทุกกองบัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ก็ถือว่าเราในฐานะเป็นข้าราชการในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกหน่วยก็พี่น้องกันหมดแข่งขันก็คือการแข่งขันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ มีโอกาสที่จะปฏิบัติภารกิจ ร่วมกันนะก็ถือว่ามาพบปะพูดคุยกันมาเป็นเครือข่ายกันแล้วก็ได้ประสบการณ์ ใหม่ๆเพราะทีมงานจากการแข่งขันเนี่ยครูฝึกเนี่ย เป็นชุดที่ไปร่วมการแข่งขันที่ดูไบมาแล้วแล้วก็เราก็ได้รางวัลต้นๆของโลกมา นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็คือตำรวจ ในตัวแทนหน่วยตำรวจแห่งชาติด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ที่ได้ติดตามการแข่งขันของเรานะเป็นการพัฒนาศักยภาพของกำลังของหน่วย นะก็เด็กๆตอบรับเด็กๆอยากจะเข้าร่วมอีกหลายหน่วยแต่ละหน่วยเขามีชุดแบบนี้เยอะก็อยากจะมาร่วมเดี๋ยวผม จะเปิดภายในของเราก็จะเชิญทุกหน่วยมาร่วมแต่ว่าก็จะเอามือใหม่ เอามือใหม่เพื่อให้หน่วยเขาไปตั้ง หน่วยพิเศษขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ